สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้า สมชายเตือนเพื่อไทย ใช้บทเรียนปี 57 อย่านำเด็กมาอ้างนิรโทษกรรมสุดซอย เพื่อนายตัวเอง ระวังวิกฤตซ้ำ 6 มิถุนายน นายสมชายแสวงการ สว กล่าวถึงกรณีการนิรโทษกรรมนักโทษคดีมาตรา 112 หลังมีชื่อของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นเงื่อนไข เพื่อเดินหน้าเรื่องนี้ว่าถ้าเป็นแบบนี้จะนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองทันที เพราะในอดีตที่ผ่านมามีบทเรียนมาแล้วว่าการชุมนุมประท้วงของประชาชนครั้งใหญ่ที่ผ่านมาเกิดจากการเดินหน้านิรโทษกรรมและนำไปสู่การยึดอำนาจในปี 2557 เพราะนิรโทษกรรมสุดซอย ซึ่งตอนนี้เกิดการยกร่างแบบเดิมโดยเสนอร่างเข้าสภาและสอดไส้ภายหลัง และตอนนี้เริ่มมีคนในพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าต้องนิรโทษกรรมมาตรา 112 โดยอ้างเด็ก แต่เรื่องจริงก็คือนายตัวเอง โดยคดีมาตรา 112 เรื่องแบบนี้ชาวบ้านเขารู้ทัน และวันนี้หากพรรคร่วมรัฐบาลไม่เอาด้วย เพื่อไทยจะย้ายเข้าข้างกับก้าวไกล มันก็จะยิ่งตอกย้ำเรื่องของดีลลับฮ่องกง นายสมชายกล่าวต่ออีกว่า กรณีของคุณทักษิณเป็นเรื่องกรณีทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนและส่วนพรรคไม่ได้นำไปสู่ความปรองดอง แต่จะนำไปสู่วิกฤตทางการเมือง อาจจะเกิดแรงต่อต้านจากประชาชนทั่วประเทศหรือไม่ และอาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุทางการเมืองอีกครั้งหรือไม่ดังนั้น ตนคิดว่าสิ่งที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรเดินหน้ามาถูกต้องแล้ว ควรจะมีการนิรโทษกรรมแต่ต้องยกเว้นไว้3คดีสำคัญที่ไม่ใช่เรื่องของการปรองดองแต่เป็นเรื่องของวาระซ่อนเร้นไว้ก็คือ 1. ห้ามนิรโทษกรรมคดีทุจริตโกงชาติบ้านเมือง 2. คดีฆ่าอาชญากรรมร้ายแรงยาเสพติดและ 3. ดำเนินการไม่ได้เลยคือเรื่องคดีมาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายหมิ่นประมาท อาฆาตมาตร้ายสถาบันความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองมาตรา 112 ณ นิรโทษกรรมทางเลือกในอุ้งมือเพื่อไทย ท่าทีของพรรคเพื่อไทยต่อเป้าหมายในการผลักดันร่างพรบนิรโทษกรรมท่าทีของพรรคเพื่อไทยต่อการยอมรับหรือผลักผู้ต้องคดีจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้ค่อยๆพัฒนาเข้าไปสู่พื้นที่อันเป็นจุดตัดแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในทางการเมืองความหมายไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมื่อ 22 สิงหาคม 2566 ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจที่เห็นเมื่อ 22 สิงหาคม 2566 ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ผ่านท่าอากาศยานดอนเมือง ไม่ว่าที่จะรับรู้ผ่านการประชุมสภาที่รัฐสภาเกียรติกาย มีผลสะท้อนอย่างใหญ่หลวง ความหมายไม่ได้เป็นรากฐานก็เกิดสิ่งที่เรียกในทางการเมืองว่ารัฐบาลพิเศษขึ้นมาเท่านั้น หากแต่ยังเป็นรูปธรรมแห่งการประนอมในทางการเมืองอย่างมีนัยสำคัญนั่นก็คือการจับมือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ โดยมีพรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนาร่วมอยู่ในการตัดสินใจ ความหมายโดยตรงย่อมหมายความถึงการจับมือข้ามขั้วอันเป็นการประนอมประโยชน์ซึ่งต่างจากคำประกาศก่อนเลือกตั้ง แต่พลันที่มีคำสั่งเนื่องแต่มาตรา 112 สภาพก็เปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงไม่ได้สะท้อนออกมาพร้อมกับการปรากฏตัวของนายวิษณุเครืองามในตำแหน่งใหม่เอี่ยมที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี มีสถานะไม่ต่างจากรองนายกรัฐมนตรีเท่านั้น หากแต่ยังเกิดขึ้นและดำรงอยู่ภายใต้ความเงียบอยู่ในที่ตั้งของพรรคเพื่อไทยและภายในรัฐบาลเหมือนกับจะเป็นการยอมรับเหมือนกับจะเป็นการเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งของสถานการณ์อย่างที่เคยปรากฏผ่านเมื่อ 22 สิงหาคม 2566 แต่ก็ด้วยเงื่อนไขใหม่ซึ่งไม่เหมือนเดิม ตามมาด้วยท่าทีการเปลี่ยนไปที่ภายในพรรคเพื่อไทยอันเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 คำถามที่รับรู้ก็คือ การยกร่างพรบนิรโทษกรรมจะครอบคลุมมาหรือไม่ เนื่องจากหากครอบคลุมมาโดยความเห็นชอบของพันธมิตรในทางการเมืองก็หมายถึงโอกาสและความเป็นไปได้เพียง 141 ผนวกกับ 151 ก็จะอยู่ที่ 291 อย่างเด่นชัด กระนั้นที่ปฏิเสธได้อย่างเด็ดขาดก็คือการเปิดยุทธการใหญ่ในทางการเมืองครั้งใหม่ หลังวันที่ 29 พฤษภาคมอย่างที่มีการสรุปออกมาอย่างเปิดเผยว่ายุทธการ3ล้ม นั่นก็คือล้มทักษิณล้มเศรษฐาล้มก้าวไกล โดยมัดรวมไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะพรรคก้าวไกลเข้ามาอยู่ในเข่งเดียว เพื่อเผด็จศึกอย่างฉับพลันทันใด ผลก็คือท่าทีและการตัดสินใจในเรื่องมาตรา 112 และนิรโทษกรรมจะกลายเป็นจุดตัดอย่างสำคัญในทางการเมือง ความคืบหน้าล่าสุด เทพไทยยก 5 เหตุผลฟันธงทักษิณไม่หนีคดีมาตรา 112 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กในหัวข้อฟันธงทักษิณไม่หนีคดีมาตรา 112 ระบุว่าช่วงนี้มีกระแสข่าวลือและการปล่อยข่าวเรื่องของคุณทักษิณหนีไปต่างประเทศไม่ยอมให้สำนักงานอัยการสูงสุดนำตัวส่งฟ้องต่อศาลยุติธรรม จนนักข่าวต้องสอบถามในเรื่องนี้กับคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ซึ่งยืนยันว่าคุณทักษิณยังอยู่ไม่หนีไปไหน เพราะได้คุยกับคุณอุ๊งอิ๊งแล้ว รวมถึงตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมายืนยันว่าคุณพ่อสบายดียังอยู่บ้าน เพื่อเป็นการดับข่าวว่าคุณทักษิณยังอยู่เมืองไทย ไม่หนีไปเมืองนอกตามกระแสข่าวลือแต่อย่างใด ผมขอแสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่า ผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะไม่หนีไปต่างประเทศในคดีความผิดมาตรา 112 ด้วยเหตุผลคือ 1. คุณทักษิณประเมินแล้วว่าจะได้รับการประกันตัวจากศาลอย่างแน่นอน 2. คุณทักษิณเพิ่งเดินทางกลับมาประเทศไทยเพียงไม่กี่เดือน หลังจากหนีไปถึง 17 ปี คงไม่หวนกลับไปใช้ชีวิตในต่างประเทศอีก 3. คุณทักษิณอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทางการเมือง เป็นซุปเปอร์นายกรัฐมนตรี สามารถควบคุมการบริหารของรัฐบาลชุดนี้ได้ทั้งหมด จึงไม่จำเป็นที่ต้องออกนอกประเทศ 4. คุณทักษิณถือไพ่เหนือกว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมทุกประตู สามารถต่อรองได้ทุกเงื่อนไข และกลุ่มอนุรักษ์นิยมยังต้องใช้คุณทักษิณทางการเมืองเพื่อสู้กับพรรคก้าวไกล 5. เป็นคดีมาตรา 112 มีโทษไม่สูงมากนัก ส่วนใหญ่มีโทษจำคุกประมาณ 2 ปี ถ้าพลาดท่าแพ้คดีอาจได้รับโทษรอลงอาญาได้